สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาดูบอนสีของเราที่ ไม่ค่อยจะงามเท่าที่ควรเลยนะคะ เพราะว่า ต้นไหนใหญ่ก็รอให้ ทิ้งใบค่ะ ต้นไหนยังเล็กก็ไม่ยอมจะโตสักทีนะคะ เรามาดู บอนสี ที่เราเฝ้ามองอยู่เช้าเย็นเช้าเย็นก็คือ ศรีเบ็ญจรงค์ค่ะ ศรีเบ็ญจรงค์เราพยายามจะให้เขาอยากเป็นฟอร์มกอนะคะ แต่เขามีสองต้นอยู่ในกระถางเดียวกันนี้ ต้นดั้งเดิมเขาก็จะออกสีแดงนะคะ ใบเดิมๆเขาค่ะ แต่พอเขามีใบใหม่มาเขาก็ไม่แดงเช่นเดียวกันนะคะ นี่คือใบใหม่ของเขาค่ะ ได้แค่นี้ค่ะ ก่อนหน้านั้นที่เขามีใบกัดสีแดงๆเนี่ยก็คือเขาอยู่นอกตู้นะคะ แต่ว่าเขาจะไม่โตค่ะ พอเราเก็บมาให้มาอยู่ในตู้เขาก็ ต้นสูงขึ้นนะคะ แต่พอใบใหม่เขา ก็ไม่กัดสีค่ะ ทำยังไงเขาถึงจะสวยนะคะ เพราะ เราก็เลี้ยงเขามานานแล้วค่ะ ศรีเบ็ญจรงค์นะคะ บอนสีเราเลี้ยงมานานก็ไม่เติบไม่โตเท่าไหร่ค่ะ อย่างเช่น ลูกของ ศรีปราขญ์ค่ะ เราก็แยกหน่อเขามานะคะ แต่เขา อยู่มาก็นานนมแล้วค่ะ มีต้นเล็กต้นน้อยขึ้นมาเสริมด้วย แต่ก็ยังไม่ได้ทันโตนะคะ อย่างต้นนี้ก็ได้แค่นี้ค่ะ ใบตกไปหลายรอบแล้วนะคะ โตยากเหมือนกันค่ะ ท้าวรำไพไม้แยกหน่อต้นนี้ก็นานนมแล้วนะคะ ไม่โตเลยค่ะ เป็นเพราะอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ ณ เมืองนนท์ที่เราได้มา ไปมาไปมาก็เหลือใบเดียวแล้วนะคะ ไม่ค่อยจะเติบโตเลยค่ะ เป็นเพราะเหตุใดก็ไม่ทราบเช่นเดียวกันนะคะ พอแต่ต้นใหญ่ๆหน่อยก็ ทิ้งใบช้าค่ะ อย่างทศกัณฐ์นี้ก็ ต้นแม่นะคะ ต้นนี้คือต้นแม่ ก็นานนมแล้วนานโขเลยที่ไม่มีลูกใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็เลี้ยงยากอยู่นะคะ โตขยายพันธุ์ช้าอยู่สำหรับทศกัณฐ์ค่ะ เรามีต้นบอนสีของเราก็ส่วนมากก็จะโตแล้วนะคะ อย่างชายชลของเราต้นนี้เดิมทีเขาก็ จะงามมากๆเลยค่ะตอนนี้เขา ทิ้งใบแล้วก็เหลือไม่กี่ใบแล้วนะคะ เราก็ รู้สึกว่าเขาจะมีลูกใหม่ขึ้นมาให้แล้วค่ะสำหรับชายชลนะคะ อยู่ไกลมือไปหน่อยค่ะ มีลูกใหม่ขึ้นมา2ต้นนะคะสำหรับ ต้นแม่เขายังเหลือใบ เก่าอยู่2ใบค่ะ บอนสีบ้านเราก็มีแต่ต้นใหญ่ยืดย้วยแล้วนะคะไม่สวยไม่งามแล้วค่ะ แต่ก็เสียดายถ้าจะตัดเขาทิ้งนะคะ ก็ เลี้ยงดูเขาไปพอประมาณนี้เองค่ะ สำหรับพันดาวเรามี3ใบค่ะ รู้สึกว่าจะไม่มี ความเจริญเติบโตเปลี่ยนแปลงมากเท่าใดนะคะ3ใบนี้ก็มีตั้งนานแล้วค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมและให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ